รู้หรือไม่ การขาดวิตามินเกลือแร่อาจทำให้คุณป่วยได้ เพราะทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอเพลียไลท์แพ็กวิตามินเกลือแร่มากกว่า 33 ชนิดช่วยได้สั่งซื้อที่แชทค่ะ